รู้จักตึกสาทรยูนีคแข็งแรงยืนหนึ่ง สร้างไม่เสร็จแต่ยังทนทุกดราม่า สาทรยูนีคทาวเวอร์ ตึกร้างกลางกรุงที่สร้างไม่เสร็จตั้งแต่ปี 2533 แต่โครงสร้างยังแข็งแรง ยืนหยัดยาวนานกว่า 35 ปี กลายเป็นแลนด์มาร์คตำนานยุคต้มยำกุ้ง ที่ทนทานเหนืออาคารสมัยใหม่หลายแห่ง จากกรณีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาส่งผลกระทบถึงไทยหนักสุดในรอบ 100 ปี ทำให้อาคารหลายแห่งพังเสียหายนั้น ซึ่งต่อมาไม่นานชาวเน็ตต่างแห่แชร์ภาพตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์ ตึกร้างกลางกรุงที่สร้างไม่เสร็จตั้งแต่ปี 2533 แต่พบว่าหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว โครงสร้างยังแข็งแรงดี ตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์ ตึกแห่งความฝันที่หยุดอยู่กลางกาลเวลา แม้จะผ่านมากว่า 3 ทศวรรษ นับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างสาทรยูนิคทาวเวอร์ หรือที่ชาวต่างชาติรู้จักในชื่อโกสต์ทาวเวอร์ ก็ยังคงยืนตระหง่านอย่างสง่างามอยู่กลางกรุงเทพมหานคร ท่ามกลางกระแสอาคารยุคใหม่ที่พังทลาย ร้าว หรือเกิดเหตุการณ์สั่นไหวระหว่างก่อสร้าง แต่ตึกสาทรยูนิคที่ถูกทิ้งร้างไว้ตั้งแต่ยุควิกฤตต้มยำกุ้ง กับยังยืนหยัดเหนียวแน่นยิ่งกว่าตึกยุคใหม่บางแห่งเสียอีก สาทรยูนิคทาวเวอร์เริ่มต้นโครงการในปีพ.ศ. 2533 ออกแบบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณ สถาปนิกชื่อดัง ผู้สร้างสเตททาวเวอร์ ตึกฝาแฝดอีกแห่งหนึ่งที่สำเร็จลุล่วง โดยโครงการได้วางแผนให้เป็นคอนโดมิเนียมหรูสูง 49 ชั้น ไม่รวมชั้นใต้ดิน 2 ชั้น บนที่ดินขนาด 2 ไร่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา และถนนเจริญกรุง รวม 60 ยูนิต แต่ละห้องสามารถชมวิวแม่น้ำได้อย่างเต็มที่ สไตล์สถาปัตยกรรมคลาสสิกผสมโพสต์โมเดิร์น เสาโค้ง ระเบียงกลีก โดมด้านบนสุดเป็นที่ตั้งของเพนท์เฮาส์ราคาสูงสุดในโครงการ แต่ด้วยภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในปีพ.ศ. 2540 ทำให้โครงการขาดแคลนเงินทุน ต้องหยุดก่อสร้างไป ในขณะที่ตัวอาคารสร้างเสร็จแล้วถึง 80-90% โดยเหลือเพียงการตกแต่งภายในและงานระบบพื้นฐาน นับตั้งแต่นั้น ตึกแห่งนี้ก็กลายเป็นโกสต์ทาวเวอร์หรือตึกร้างผีสิงในสายตานักผจญภัยทั่วโลก ด้วยความสูง 185 เมตร และทำเลใจกลางเมือง จึงกลายเป็นจุดหมายของนักถ่ายภาพมุมสูง นักล่าผี และนักสำรวจเมือง แม้ปัจจุบันจะมีมาตรการเข้มงวดไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไป แต่ในอดีตก็มีผู้ลักลอบเข้าถึงตัวตึกเพื่อเก็บภาพวิวกรุงเทพมหานครแบบ 360 องศา ในปี 2560 มิวเซียมสยามได้รับอนุญาตจัดนิทรรศการ 20 ปีวิกฤตต้มยำกุ้ง ณ อาคารแห่งนี้ และยังมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง เพื่อนที่ระลึก โดย GDH ได้มาถ่ายทำ แม้จะถูกปล่อยทิ้งไว้ตั้งแต่ปี 2540 แต่ตึกสาทรยูนีคก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความทรุดโทรมของโครงการแม้แต่น้อย โครงการยังคงแข็งแรง ทนทาน แม้ในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวระดับ 8.2 ริกเตอร์ จากประเทศเพื่อนบ้าน อาคารแห่งนี้ก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด ต่างจากตึกยุคใหม่หลายแห่งที่ประสบปัญหา ทั้งร้าว ถล่ม หรือโครงสร้างที่ไม่มั่นคงขณะก่อสร้าง สะท้อนถึงคุณภาพการก่อสร้างก่อนยุคต้มยำกุ้ง ที่แม้จะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเท่าปัจจุบัน แต่กลับทนทานอย่างน่าทึ่ง โครงการนี้เริ่มต้นในปี พ.ศ. 2533 ด้วยเงินลงทุนทั้งหมดที่สูงถึง 1,800 ล้านบาท กับความตั้งใจที่จะสร้างสาทรยูนีคให้เป็นคอมเพล็กซ์คอนโดมิเนียมสุดหรูใจกลางเมือง ในขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้อย่างสวยงาม ความฝันและความตั้งใจของทุกฝ่ายก็เริ่มสะดุดลงในปี พ.ศ. 2536 เพราะอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณผู้เป็นเสาหลักและเจ้าของโครงการ ถูกตั้งข้อหาในคดีจ้างวานฆ่า ถึงแม้ในที่สุดศาลจะยกฟ้อง แต่ส่งผลให้ขาดแคลนเงินทุนไปในช่วงหนึ่ง เพราะสถาบันการเงินทั้งหลายต่างชะลอการปล่อยเงินกู้ เมื่อคดีความและทุกอย่างคลี่คลาย ก็เหมือนการดำเนินงานจะเรียบร้อยดี เพราะการก่อสร้างก็เสร็จไปแล้วถึง 80% หากแต่ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะอีกไม่กี่ปีถัดมากลับเจอก้อนหินก้อนใหญ่ยักษ์ ที่ทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดต้องล้มไม่เป็นท่า ในปี พ.ศ. 2540 ประเทศไทยเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง หลังจากที่รัฐบาลตัดสินใจประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ทำให้ประเทศประสบกับปัญหาหนี้สินเพิ่มขึ้น สถาบันการเงินทั้งหลายต้องปิดตัวลง โครงการก่อสร้างในกรุงเทพราวกว่า 300 อาคารถูกทิ้งร้าง ซึ่งอาคารสาทรยูนีคเป็นหนึ่งในอาคารที่ไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างต่อไปให้เสร็จสมบูรณ์ได้ จนต้องปล่อยทิ้งร้างมานานกว่า 20 ปี บ้างก็ให้เหตุผลที่ทำให้ตึกสาทรยูนิคไม่สามารถก่อสร้างได้เสร็จ เพราะเงาของตึกไปพาดทับกับบริเวณวัดยานนาวา ส่วนบริเวณที่ตั้งของอาคารอยู่ตรงข้ามวัด ซึ่งอาจจะมีแนวโน้มว่าเคยเป็นสุสานเก่ามาก่อน ถึงแม้จะยังไม่มีข้อเท็จจริงใดมาพิสูจน์ความเชื่อนี้ของชาวบ้านได้ แต่ก็ทำให้ชาวบ้าน คนงาน และบุคคลอื่นๆ รู้สึกหวั่นเกรงไม่น้อย นอกจากนี้ในปีพ.ศ. 2557 ก็ได้เกิดเรื่องราวน่าเศร้าสลดที่ทำให้ตึกร้างแห่งนี้ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง เพราะช่างภาพชาวไทยบังเอิญไปพบศพชาวต่างชาติในอาคาร บริเวณห้องน้ำชั้น 43 หลังการตรวจสอบจากตำรวจพบว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวสวีเดนที่ปลิดชีพตัวเองโดยการแขวนคอ ไม่เพียงแต่เรื่องราวที่เล่าขานกันมาทำให้ตึกร้างสาทรแห่งนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่เพราะบรรยากาศวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครที่ความสูงกว่า 185 เมตรจากพื้นดิน ทำให้สถานที่แห่งนี้มีเสน่ห์ไม่น้อยไปกว่าร้านอาหารหรือบาร์บนดาดฟ้าอื่นๆ ปัจจุบันตึกสาทรยูนีคมีการรักษาความปลอดภัยที่หนาแน่นมากขึ้น และยังไม่อนุญาตให้เข้าไปภายในอาคารเช่นเดียวกับเมื่อก่อน และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ